ช่วงนี้เริ่มต้นกันที่กระทรวงสาธารณสุขมีการเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีกสองแห่งหลังจากพบว่ามีประชาชนมาดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจเพิ่มมากขึ้นเกือบ หนึ่งหมื่น คนค่ะ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวภายหลังการประชุมผ่านระบบทางไกลเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ระบุว่าระหว่างฟื้นฟูโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาจะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมอีกสองแห่งคือโรงพยาบาลสนามศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองคลองแหเริ่มให้บริการวันนี้และวันพรุ่งนี้จะเปิดโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์และหน่วยบริการสาธารณสุขที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ให้บริการผู้ป่วยนอกและดูแลรักษาโรคทั่วไปเป็นจุดให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังมารับยาได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่การเปิดโรงพยาบาลสนามแปดแห่งและทีมแพทย์เดินเท้าก็ดูแลรักษาผู้ป่วยสะสมแล้วเกือบ หนึ่งหมื่น คนส่วนการดูแลสุขภาพจิตให้บริการประชาชนไปแล้วกว่า สองพันสี่ร้อย คนในจำนวนนี้มีภาวะเครียดสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเสี่ยงฆ่าตัวตาย หนึ่ง คนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเร่งแจกหน้ากากอนามัยให้ประชาชนเพิ่มพร้อมย้ำก่อนออกจากบ้านให้สวมหน้ากากทุกครั้งลดความเสี่ยงจากฝุ่นที่ทำให้เกิดการไอระคายคอหอบหรือกระตุ้นโรคหืดในกลุ่มผู้ป่วยเสี่ยงเพราะขณะนี้ชาวบ้านกำลังเผชิญปัญหาฝุ่นจากดินโคลนที่เริ่มแห้งฟุ้งกระจายในพื้นที่ด้วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ